สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้ครับคือเหมือนฝนจะตกนะครับเมื่อคืนนี่กะฝนตกมาเลยครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องครับมาเปิดราคางัวหน้าคอกครับเป็นงัวของพ่อทอนครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
มือนี้กะสิแบ่งปันทั้งหมด4ชุดนะพอเนาะ
ครับผม
แม่ลูก1โคมครับแม่ทอง3โตครับพี่น้องนะครับเอา มือนี้เปิดราคาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับฝนสิมาแล้วครับพี่จ่าสิบ่ได้ใส่กันสั่นนะครับตำมืดก็ต้องกราบขออภัยครับอ่ะเบิ่งเริ่มจากแม่ลูกกันก่อนครับลูกเพิ่นกะสิไว้ประมาณอาทิตย์นะพอเนาะ
ครับผม
ออกอยู่คอกเลยนะพอเนาะ
ออกอยู่นี่ครับ
ออกอยู่เลยอ่ะเอาชุดแรกครับเริ่มจากแม่ลูกครับพี่น้องอ่ะชุดแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องนะครับแม่สูงร้อยเท่าไดครับพ่อ
148บวกลบครับ
148ลูกเพิ่นไว้วันอาทิตย์หนึ่งนะพอเนาะ
ครับผม
พ่อทอนเปิดจักบาทครับพ่อครับ
31,000ครับ
31,000ครับพี่น้องราคานี่ต่อรองได้ครับส่งฟรีกะ150โลนะพอเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับ31,000พี่น้องนะครับแม่สูง148บวกลบนะครับ งัวลูก2ยืน นะครับเพิ่นออกอยู่นี่ละพี่น้องเอ๋ยอันนี้ก็เป็นลูกหลอดพร้อมนะครับ แต่ว่าใบหลอดก็หาบ่เห็น <laughs> 31,000ครับทกถอนประกันให้จังมือครับพอครับ
15 มือครับ
15 มือนะครับ31,000นี่ลูกเพิ่นลูกชายพี่น้องหูหู กำลังกินนมแม่อยู่นะครับ31,000แม่เพิ่นกับเป็นงัวเพิ่นงัวเขาบีงัวเขาโค้งโล่งครับ คลิปหูดำจมูกดำบ่สิกบ่แหวงครับงัวลูกสองมันพอ
ครับสองยืนนี่แหละครับ
โอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่ นะครับลูกเพศผู้ ตัวนี้เป็นลูกของ เพราะผมจำบ่ผิดเป็นลูกของพริกแดง นะครับนี่ตะนอกตั้งโจโก้ครับฟันจับจูหมองนางทับนะครับ เพราะว่าเคยเปิดตอนราคาทองแล้วมือนี้เปิดราคานะครับถูกๆให้พี่น้องย่อม บอกง่ายๆคือขาดทุนให้นะครับ
ขาดทุน
ออกมาเป็นตัวผู้ขาดทุนให้31ห้องครับ ต่อรองได้ครับเพจดำพ่วงหางดำ นะครับส่งฟรี150โลนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับขอดที่นี่แหละพี่น้อง โอ้โหหลังมากว้างดีนะพอ น้ำนุ่มก็ดีครับเอาเบิ้งทางยางน้องเพิ่น นะครับ31,000ครับ ลูกตาฮักตาฮักเมื่อกี้เพิ่นนอนรับ <laughs> ตัวใหญ่นะครับ31,000แม่เพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสม สูง148ลูกบนแข้งขาใหญ่นะพอเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกไส้ตะนอกตั้ง นี่ครับบ่มีหมองแต้มหมองยังนะครับพี่น้องเอา 3,000 31,000 30,000กับ 1,000ราคาห้องนะพี่น้อง ซื้อกันได้หลักสองแน่นอนนะครับโทรมาต่อเอากับพ่อทอน ย่อมลุบให้ครับมือนี้ออกมาเป็นเพศผู้นะครับกับโบเป็นหยังนี่เพศผู้กะตาหักดีพี่น้อง นี่ลูกไส้เพิ่น อิ่มแล้วบ่ลูก นี่ครับลูกไส้เพิ่นจักมือละพอนี่อาทิตย์หนึงแล้วบ่
ก็ สีเกียบอาทิตย์นี่แหละครับ
เกือบอาทิตย์หนึง
ครับสีดันอาทิตย์นี่แหละ
มาเฝ้าคลอดพอเผลอแป๊บเดียวออกซ้ำ <laughs> ออกง่ายพอ
ออกง่าย
ออกง่าย
กับมือเฝ้าบ่ออก ออกกลางวัน
ได้ยินว่าแม็กว่าลูกเคยพอทอดมาออกลาพี่จ้าเพิ่นว่าเป่าบักดนหนึง อ่ะนี่ครับนมเพิ่นนมสีเต่าครับเรียกว่าทอปกติตกถอนประกันให้15มื้อส่งฟรี150กิโลครับหรือมากกว่านั้นพี่น้องโทรมานะครับใกล้ๆกับซอยค่าน้ำมันนิดหน่อย
ออกง่ายมดลูกก็ดี
นะครับนี่ หูแล้วพี่น้องตัวนี้ใหญ่ใหญ่ยาวโอ้ยงัวใหญ่2 ตัว 31นะพอเนาะ
31ครับ
ต่อรองได้นะครับต่อรอง
ยาบ่มีเลยได้วานเขาซะนั่นแล้ว <laughs> บ่มียาเจน
ผู้ใดไม่อยากได้หลายพี่น้องไปเลี้ยงนะครับอ่ะต่อไปครับไปเบิ้งชุดที่2ครับใส่ใหญ่ให้กันครับ ชุดที่2ครับพี่น้องมาเบิ้งงัวทองใส่ใหญ่ครับ แม่นี่สูงอะไรครับพ่อ
155บวกลบครับ
155บวกลบครับทองกับเจ้ามัมมี่นะครับสิเข้า8 เดือนแล้วพี่น้องโตใหญ่ๆนะครับสมัยก่อน 7-8 หมื่นมื้อนี่เปิดจักบาทครับพ่อ
37,000ครับ
37,000ครับพี่น้องครับราคาห้องครับพี่น้อง37,000ครับพี่น้องวางขายกับ3กว่าๆพี่น้องเอ้ยโทรมาต่อกับพ่อทอดเอานะครับร่วมส่ง150 กิโลนะพอเนาะ
ครับผม
ทั้งแดดทั้งฝนแดดฝนแล้วพี่น้องนะครับสูง155บวกลบครับพี่น้อง
ครับ
นะครับออกลูกกระทบนะครับทองกับเจ้ามัมมี่ครับ S508 เอ้ย568วันที่ผสมครับวันที่8กันยายน66กำหนดคลอด15มิถุนายน67นะครับ เดือนอีกพวกกี่เดือนแล้วพี่น้องอีก2 เดือน นะครับอีกเดือนกว่าๆเอาไปดุนลูกครับพอดีเฮ็ดหน้าแล้วพอดี 37,000ครับประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันทองครับผม
สูง155ลูกได้ทองครับพอครับ
ลูกสองที่ทองครับ
ลูกที่2ในทองนี่ครับโอ้ยใหญ่พี่น้อง เบิ่งที่ละ37ห้องอ่ะเบิ่งรายละเอียดงัว นี่ครับเครื่องดำ นะครับพ่วงหางดำ พี่น้องเบิ่งคนกับงัว ทกถอนประกันให้15 มือส่งฟรีกับ150 โลครับ ห้อง37ส่วงงัวแพงๆพี่น้อง6-7 หมื่น นี่ครับทองไก่คอด37ห้องครับพี่น้องครับ ใหญ่สูง155บ่พอ
ครับผม
พอสูงอะไรก็พอ
ผมลอย หมดถึง
60 ลอง55
50
ไก่เคียง <laughs> งัวก็พอ งัวสูงกว่าเด้อ ก็มาตัวใหญ่เลยพี่น้องทองเสียออกเอานะครับ นมสีเต่าโอ้นมเริ่มลงเต่าละ ผู้ใดมากลุ่นนะครับใส่ใหญ่ๆนะครับคลิปหูดำโบดนะครับจมูกดำว่าสีบแวงนี่ใส่เสื่องครับผสมมายังพี่น้องขวัญจับจมูกนะครับนะครับเล็บกระเทาปกตินะครับ37นะพอนะห้อง
37ครับ
ร่วมทรง150 โลครับลูกหมากคนนั้นนะครับพี่น้องไปเขาสแตงให้น้อยนึงนะครับ พกถอนประกันให้ตัวใหญ่ด้วยครับเด้อ นี่ครับหน้าตาเพิ่นตาเพิ่นเป็นตาเสือนะครับบ่ได้เป็นหยัง ครับ37เบิ่งคักๆนะครับเรื่องจากพี่จ้าบริใส่กันสั่นขึ้นเหมือนนี่ขึ้น ลงยางโซ่จักน้อยนะ
เอาไหม
ยางเบิ่งบนไปมาพอบนเบิ่ง ลูกกระทบนะครับพี่น้องสูง155นี่ครับ งัวเชื่องท้อง8 เดือน อีก
8 เดือน
จักมือละ วันที่8ที่หอนนี่ครบ8 เดือน โอ้ยสูงจนเถินพี่น้องเลย เป็นตัวที่2ครับมาถือใจกระโทมา 37,000นะครับต่อรองได้ ไปจูงไปครับพ่อต่อไปเบิ้งชุดต่อไปใส่ไงเขาคอกแล้วคุณ นะครับไปละพี่น้องเอ้ย ต่อไปครับชุดที่3ครับพี่น้องความอ้วนนี่ต้องยกให้น้องเพิ่นครับเป็นงัวที่หนังหนาอ้วนเลิกนะครับท้อง4 เดือนกว่านะพอเนาะ
ครับผม
ครับแม่นี่เปิดจักบาทครับพ่อครับ
31,000ครับ
เปิดไว้31,000พี่น้องสูงอะไรครับ
135บวกลบครับ
135ครับงัวลูกได้ในท้องครับพ่อ
งัวลูกสองในท้องครับผม
ลูกที่สองในท้องหนาแห้งพี่น้องเอ้ยทั้งหนาทั้งยาว โอ้ยหนังไหมเนาะพ่อ
ทั้งโผดไร
อ้วนอีดีเลยพี่น้อง30,000ครับพี่น้องผู้ใดมักงัวสไตล์อ้วนๆตันๆเลี้ยงง่ายๆครับพี่น้องตัวนี้สูง135บวกลบครับควันจับอยู่มองนั่นครับท้อง4 เดือนกว่าสมโตมานะพ่อเนาะ
ทุบโตครับ
พอตรวจท้องแล้วมันบ่
ตรวจเรียบร้อยครับผม
ประกันท้องครับบ่มีแดดพี่น้อง ถ้าสีจืดสียังต้องกราบขออภัยครับว่าเบิ่งหน้าคอก็ได้
หูไรหู
นี่ครับจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำ ใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับ เป็นงัวที่เล่นชาวบ้านเลี้ยง งัวนางๆสิพี่น้องหายาก
หายากอยู่
นาเลี้ยงได้นี่ <laughs> โอ้ยนี่คือทอง4 เดือนนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าทองใหญ่นี่คือคักเลยนะครับเครื่อง ดำพ่วงหางดำนะครับนี่พี่น้อง หลังเพิ่นหลังกว้างแห้ง เบิ่งฟังไส้ นี่ครับ 31,000ครับต่อรองได้ครับพี่น้องทุกโตต่อรองได้ครับโทรมาต่อกับปะทอนเอาส่งฟรีกะ
150
150 กิโล
ครับผม
นะครับ150 กิโลตกพรประกันให้15 หมื่นครับ โทรมาต่อเอาเด้อนี่ครับ รู้หน้าตามาหูจ้ะนะ
โอ้ไร
นี่พี่น้องเอิร์กเผาใหญ่ๆครับนี่ เอิร์กกว้างๆแดดออกแล้วแดดฝน ตกครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ตก ทางบ้านบ่ทอนบ่ตก <laughs> บ้านผมตก นมซีเต้านะครับเล็บกระเท้าปกติเล็บนี่ครับ ตกทอนประกันให้ครับทองประกันให้ตรวจทองแล้ว มือนี่อธิภาพสั้นเนี่ยแต่ว่าภาพ พิจารณาเน้นความชัดเจนเพราะเดียดบ่พอ บ่ได้ใส่ระบบกันสั่นนะครับเอาชัดๆไปเลย นี่พี่น้อง สูง135ครับเป็นงัวเลิกๆหนาๆนะพอเนาะ
ครับผม
งัวที่แบบเลี้ยงง่ายพี่น้องงัวอ้วน นี่ครับหนังหนาๆแบบนี้สูง135ลูกสมตัวไหนมาครับพ่อ
สมตัวบะมันมากครับ
สมตัวบามัน31 พี่น้อง
ครับผม
มาซื้อครับมารับหนาคอกระลัก2ครับพี่น้องโทรมาต่อเอานะครับ มันอยู่ที่ระยะทางนะพอเนาะ
ครับผม
อันไกลก็เอาซอยขมูมันไปแต่พอทอดก็ไปส่งให้ยีดอกมาอย่าง
ครับ
นะครับเอา โอ้ยหนัง
พูดไรเด่นหนังขนาดว่ามันอึดหยาได้อยู่นี่
หนาตึบ <laughs> ขนาดอึดหยาเลยนี่
<laughs> ครับหยาบ่มีเลยดิ
นุ่มงามครับพี่น้องเล็บเอาคนชัดไปเลย นะครับหู หัวผู้เฒ่ามากมากเลยถ่ายมุ่นดูสิ31ห้องปะจูงเขาคอครับพ่อ
ไปละ
ไปลูกป้าโชว์เลยเราไปกับเบิ้งเศร้าลี่นะครับวันนี้ครับ
ไปไหม
ชุดที่4ครับพี่น้องเป็นงัวซาโลเล่หัวหลุนธรรมชาตินะครับทองกับบีบมาเตอร์ครับไอเสือไทเกอร์ครับพี่น้องครับพอพันนี่นะครับ ลูกที่2ในทองครับตั้นตันครับหัวหลุนธรรมชาติเปิดจักบาทครับพ่อ
25,000ครับ
เปิดไว้ 25,000 ครับพี่น้องครับราคาห้องสูงอะไรครับพ่อครับ
สูง135บวกลบครับ
135บวกลบครับเป็นซาโลเล่ครับพี่น้องครับเอาผู้ใดหาเล่นะครับหัวหลุนตอนนี้พระทองครับเจ้าเดอะไทเกอร์นะครับพอพันนี่บีบมาเตอร์พี่น้อง กับพอพันดีพร้อมสีแดงนะครับวันที่ผสมครับ14 กุมภาพันธ์67กำหนดคลอด24 พฤศจิกา67นะครับวันที่14สิฮอดกะครบ3 เดือนแม่นบ่พอ
ครับผม
นะครับเอาประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันท้องครับตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
25,000พี่น้องราคาห้อง ลุ้นนะครับหูสั้นๆนะครับจมูกเพิ่นว่าฉีกครับพี่น้องเขาว่ามีนะครับขวัญจับจูมองนังทับนะครับเล็บกระเทาปกติตรวจทองเรียบร้อยครับ25พี่น้องส่งฟรี150 โลเนาะพอเนาะ
ครับผม
นี่ครับทกซ้อนประกันไห้ครับทองประกันไห้ ซาโลลีครับพี่น้อง ลูกสองในทองบ่พอ
ครับผม
อ้วนเด้อพี่น้องคุณอ้วนเด้อเบื้องหลังเขาสินะ
อ้วนได้
นะครับนมซีเต้านะครับเอา เดือบกับกวนแมงมันกับกวนมัน <laughs> นี่ครับพี่น้อง25พี่น้อง เล็บกระเทาปกติครับเป็นชุดที่4ผู้ใดหางัวเหล่ มาแล้วครับเหล่มาแล้ว หูสั่นๆพี่น้อง กินเก่งบ่พอ
โอ้ยกินนี่โพดหลาย
บ่เลือกมันปะ
บ่เลือกแก่ก่อนกินให้เรียก
มันคล้ายๆกับหมูเลยพี่น้อง
เฟี้ยงเฟื่องนี่ก็แพงมัก
แต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงเลี้ยงงัวเหล่คุณเนี่ยมันกินเก่งพี่น้องดุดกินข้าวหมูเนี่ยพี่น้องเมืองไทยพันกว้างดีนะครับ นุ่มสีเต่าลูก2ในท้องครับท้อง2 เดือนกว่าที่เขา3 เดือนกับเจ้าเดอะไทเกอร์นะครับไอเสือกับบีบสีแดงครับพี่ดุนเอาพี่น้องเอ้ยเป็นชุดที่4ครับทรงปีกะ150 กิโลทุกโตนะครับราคากระต่อรองในทุกโตนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับมือนี้เปิด4ชุดนะครับแบ่งปันสนใจชุดใดโทรหาพ่อทอนได้ครับพิกัดบ้านทวีผลครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับมีขึ้มแน่แดดแน่ทำกาพออภัยครับพี่น้องพายุเข่ามาขึ้นกับฝนตกละนะครับเบอร์ไลน์เดี๋ยวพี่จาขึ้นให้ครับเป็นไอดีไลน์ของ ลูกสาวพ่อทอนอยากเข้าไปกินหญ้ากับหมูนะครับพี่น้องครับยางโชว์เลยลูกนี่ครับ
ไปแล้ว
เรื่องกินในเรื่องใหญ่พี่น้องเศร้าเลย <laughs> อ่ะไปเขาคอกเลยคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อทอนครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ